สวัสดีค่ะ ร้านอาหารจีนที่ในยุโรปนี่นะคะ อาหารเรียกน้ำย่อยยอดนิยมก็คือเกี๊ยวน้ำค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าคนยุโรปชอบทานซุปก่อนอาหารหลักนะคะ เกี๊ยวน้ำที่นี่เขาก็จะทำไส้ไก่ซะส่วนใหญ่ค่ะ เพราะว่าคนไม่ทานหมูก็สามารถทานได้ค่ะ ตอนนี้อากาศหนาวๆนะคะ เกี๊ยวน้ำสักถ้วยหนึ่งช่วยให้ร่างกายอบอุ่นได้ดีเลยค่ะ มาค่ะ มาเข้าครัวไปทำเกี๊ยวน้ำไส้ไก่กันค่ะ หัวไชเท้านะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆเนี่ยค่ะ แครอทนะคะ ปอกเปลือกล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นประมาณนี้ค่ะ ส่วนผสมไส้เกี๊ยวประกอบด้วยไก่บด 150 กรัมค่ะ ซอสหอย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ 3 เกลอตามชอบนะคะ ซีอิ๊วขาว ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนผสมน้ำซุปเราจะทำแบบง่ายๆนะคะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำเปล่า 1 ลิตรค่ะ ซุปไก่ก้อน 1 ก้อนค่ะ หัวไชเท้าแครอทตามชอบนะคะ แล้วเราก็ชิมรสดูนะคะ เพิ่มรสได้ตามใจชอบ ถ้ายังไม่ถูกใจอาจจะเพิ่มเกลือหรือซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะ แผ่นเกี๊ยวค่ะ น้ำสำหรับลวกผักและก็ต้มเกี๊ยวนะคะ 1 ลิตรค่ะ วิธีทำไส้เกี๊ยวนะคะ ก็เทส่วนผสมลงไปค่ะ รากผักชีกระเทียมพริกไทย ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ใครจะใส่ต้นหอมก็ได้นะคะ ต้นหอมซอยๆ แล้วก็ใส่ผสมลงไปเพื่อให้สีสัน แต่เราไม่ใส่ค่ะ เพราะว่าสามีเราไม่ชอบกลิ่นต้นหอมค่ะ ก็จะพักส่วนผสมเอาไว้ ให้ส่วนผสมเข้าเนื้อ เทน้ำใส่หม้อค่ะ หัวไชเท้า แครอทลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ซุปไก่ก้อนค่ะ เราจะต้ม ไปจนกว่าหัวไชเท้าสุกนะคะ พอหัวไชเท้าสุกใส ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เอาแผ่นเกี๊ยวมานะคะแล้วตักไส้ใส่ มากน้อยตามชอบนะคะ ชอบไส้เยอะก็ใส่เยอะๆ แล้วก็ทาน้ำที่ขอบทั้งสี่ด้าน เสร็จแล้วก็จับมุมแหลมนะคะมาชนกัน รีดให้ ติดกันทั้งหมดนะคะ แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทาน้ำที่ปลายแหลมเนี่ยสองข้างนะคะ แล้วก็จับมาชนกันค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เราทำได้ทั้งหมด 21 ตัวค่ะ ก็อยู่ที่ว่าเราใส่ไส้มากน้อยนะคะ ใส่ไส้มากก็ทำได้น้อยตัว ใส่ไส้น้อยก็ทำได้เยอะตัวนะคะ ถ้ายังไม่ทานนะคะ เอาโฟลีปิดไว้ก่อนนะคะ ไม่ให้โดนลม ไม่งั้นมันจะแห้งค่ะ ต้มน้ำสำหรับลวกเกี๊ยวค่ะ พอน้ำเดือดนะคะ เอาเกี๊ยวลงไปลวกค่ะ เราจะทำทีละชามค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ลวกทีละเยอะๆนะคะ ลวกจนกว่า เกี๊ยวจะสุกใสนะคะ สุกแล้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เกี๊ยวน้ำไส้ไก่ของเราก็เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหม ทำไม่ยากเห็นไหมคะ ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ